เชฟโซนิคนะครับ เดี๋ยวพามาดูงานปัญหาอีกอย่างวันนี้ เจอแต่ปัญหาวันนี้ เชฟโซนิคนะครับ เปิดกุญแจปัดน้ำฝนทำงานเองครับนี่ครับ ทำงานเองนะครับ เนี่ย ต้องคอยนี่นะครับ ถึงจะหยุดถึงจะลงครับ ไม่เก็บที่เดิมนะครับ เนี่ย เป็นตลอดนะครับ เปิดกุญแจปุ๊บเป็นเลยนะครับ จะพามาดูครับ เกิดจากอะไร โอ้ นี่ครับ เกิดจาก นี่ครับ น้องหนูครับ ขึ้นมาเล่นซะสายไฟกระจายเลย โอเคครับ แนวทางครับในการแก้ไขนะครับ ไม่ต้องไปงมนะครับ ไม่ต้องไปงมนะครับ ช่าง นี่ครับ เจอเลยครับ